พออินเตอร์ มื้ออื่นก็มาพบมาพ้อกับน้องไอติมอีกแล้วว่าเลยค่ะ <laughs> เนาะเราสิมาฮอดจักโมงเด้มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นไปเพิ่นสิตีกลับเลยพี่น้องเอ้ยจักสิฮอดจักโมงแหละ
ว่าเด้เนาะ
มื้ออื่นทารัดไอติมเด้อ
ครั้งนี้
มื้ออื่นทารัดไอติมอ้วนมาเด้อ
ไปลานได้ลานพุ่นแหละ
<laughs> ทารัดได้เฮือนแหน่เฮานั่นเนาะ
จะไปบ่ได้แล้วแกเราสิไปลานอยู่ลานพุ่นได้ไหนได้ไปน้ำไผ่ก็นี่ไผ่ก็สิพาไปอันทางบาจารย์เพิ่นกาผู้สิไปรับกายังพาได้มาแต่เหนือซั่นติ
ไปบ่ได้แล้ว
โยขี่รถเมาประตูนั้นได้มาอัน
การ ผู้เก่าอะนะเนาะ
เมาอันนั้นเราว่าเอ้าไปบ้านนี่บ่ได้หาเราจะงงแล้ว
<laughs> ผู้อันเพิ่นมารับไปมื้อเช้านี้แหละติ
อืม ยุงโคตรแก้มจะบ่
โทรเราไปรับเอาเนาะโทรเราไปรับเอาอยู่ด่านเพิ่นแล้วก็
ยุงโคตรแก้มจะบ่
พาดพี่น้องเอ้ยแดดเปรี้ยงๆบัดนี้ นี่คือบดอยู่เนาะ
หมดเลยเด้
บดไปบดมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ลม ไม่อ่อน
โอ้ย ก็คือฝนสิตกเนาะปะ
มืดได้เนาะอ้าว
มืดไปมืดมาอยู่หั่นน่ะ
มันขึ้น
โอ้ย สวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้อง พากำลังพากันลงไป เพื่อนป้า
โอ้ย
กำลังพาน้อง อินเตอร์ลงไปลิ้นเพื่อนป้าพี่น้องเลยบ่มีคนอยู่เฮือนสมอยสมีอยู่บ่าวลาวก็ไปเลย <laughs> เงียบเหงาพี่น้องเลย
เงียบสิ เออลมเท่านั้นเนาะบดแต่พากัน ลงไปหน่อยลงมา
แม่น
เอาไปเนาะ
เบิ่งคือฝนสิตกแน่ แดดม่านไปม่านมาอยู่ บดเด้เด้น่ะ พอดีแล้วพา น้องน้อยสิว่าพาน้องน้อยตากแดดนั่นเนาะแต่บ่แดดปานใดครับพี่น้องเอ้ยบดไปอยู่บดไปบดมาอยู่นะ
หมดแต่เด้
โอ้ย
หมดแต่ทำบัดลงมาเราบอก
ลงมากับป้าเดี๋ยว รับกล้องลางให้พี่น้องเอ้ย ให้ป้าอุ้ม นอนบ่
นอนแทบตาเลย
<laughs>
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่า
ผู้แหละทางเฮือนเพิ่นก็ใกล้ๆแล้วพี่น้องเอ้ย
โคกวัดได้
โค้งวัดมา ลัดวัดก็คือสี ฮอดไว้อยู่
เขาเหลืองไว้แค่
เยี่ยมสัมภารกลงมา
พยพ
<laughs> อพยพลงมาเล่นทางเฮือนป้าพี่เด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อ
พยพลงมา
ได้ไปทางไหนเนาะ เล่นไปดิเฮือนแม่น้องเชื่อกับไกลไม่ได้ไป
ยากเนาะ
เลย
ยากรถขึ้นไป
เมื่อวานนี่ขึ้นไปซื้อแพมเพิร์สให้เพิ่นเมื่อวานนี่กะ ปาเตอร์โทรน้ำอึกกระทึก <laughs>
หายได้หายกว่ากวดเขาไปนัวอู้มวน
เนาะ เพิ่นให้พี่น้องเลย ให้ป้าใหญ่พาขึ้นไปซื้อแพมเพิร์สให้เพิ่นอยู่เฮือนแม่น้องเชื่อเมื่อวานนี่ ปาเตอร์โทรน้ำว่าน้องให้เพิ่นว่า ก็เลยพากันรีบมาเลย เลยใช่นอนบ่
ตากมองลุงเนี่ย
หอหักแท้เลยลูก
เอ๊ะหอได้อย่าลมนะลุงเนาะ อย่าลม
บ่จักลมบ่จักฝนสิตกเนาะน่ะ
โอ้ หมดว่าอะไรพุ่นน่ะ
มืดฝนพี่น้องเลย
เออลมแล้วบรรยากาศดีใช่บ่นี่พี่น้องเอ้ยลมห้วยพุ่นน่ะ
ลมไม่ห่วยเนาะ
อันทงหน้าน่ะมีแต่บักตื้อปิวพลางพลางอยู่
<laughs>
มีการไล่นกไล่ไก่
มีแต่หุ่นไล่นกได้กาดิ
นั่งคุยกันลมนอนคุยกันลมติ๊ก
อืม ป้าใหญ่กับลุงใหญ่ เขตโรแมนติกแท้นี่
เฮ้ยไม่โรแมนติกแบบนี้เฮ้ยไม่โรแมนติกแบบนี้
อ๋อ เขตโรแมนติกแท้ว่ะเห็นนอนลมกันเจอ
เยอะเปล่า
บรรยากาศดีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
มานะ มานั่งนี่ลมหนาวไปบ่อย
มาเล่น
ตากลม
เนาะ
ให้มันใหญ่ไว้
ตากลมเจ้าจะได้ตากตายแล้วไงลมหนาวเจ้าเด้อ
ให้มันใหญ่ไว้ให้มันคุย
ไม่ไม่มันคุยกับมาเปิดใช่เลย
ได้ละ
ให้มันคุยเถอะลูกอะ
อ่ะวางก่อน
บอกลุกบุกปัวอะไรอันนี้
ลุกตึงตุ้ยลงมาน้ำป่าคือเก่า
ดึงตุงนั่งลงมา
เย็นลมเย็นบ่อยๆเดี๋ยวพากันมาเต้
เจ้า
ลมเย็นละ
อยู่เฮือนอยู่ซ่านกับบ่มีไผอยู่ว่าอยู่บ้านลาวก็ไปนี่ไปปะอะไร
เลยเลยมามาจ้ะนะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้ อมาเด้อ
มาเบิ่งแน่มาเบิ่งในเหือแตกอ่ะ
เลย
เฮ้ย
ไปลูก
ตุ่มเหอะตุ่มมาบ่
ว้ายเหือแตกเหือแตก
สบายดีป้าลุงเถอะลูก
หน้ามืดได้อันนี้
นอนโอ้ยมืดขึ้นมาเฮ็ดดิ
สบายดีป้าลุง
<laughs> หน้ามืดขึ้นแม่ได้ลูก
ฮ้อนเลย
หน้ามืดขึ้นมาเฮ็ดให้มาป้าจะออกมา
หมวกก็บ่ได้ใส่ให้ซับ
อย่าดัก
นอนเลยปะ ไปนอนอยู่ในเฮือนป้าผู้ใดเด้อเด้อ
นอนบ่
นอนในกันบ่
จะง่ำอยู่ผู้ จะง่ำอยู่จิมาฮอดก็นอนเลยอันนี้บ่รู้ว่า ฮะ
เบิ่งตัวจริงแล้วก็คือบ่ได้มืดปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำ
เบิ่งน้ำกล้องมืด
โอ้ยวัดพื้นแต่น้ำหัน
โทรศัพท์ข้อยเด้อมันอยากมืด
โทรศัพท์เจ้าน้ำมืดแฮง
วัดพื้นแต่น้ำนี่วัดพื้นแต่มืดน้ำนี่ใช่ป่ะ
ต้องเข้า
เยอะ
บ่มืด
โทรศัพท์ป้าป้าปั๊บหน่อยนึง
โทรศัพท์ โทรศัพท์รุ่นเก่าแล้วเนาะนะ
แหมเขาว่าบ่มืดได้ล่ะ
อันนั้นไปมันป้าปะ
เขาว่าบ่มืดได้เด้อเขาว่าจะมืดได้เด้อ
อืมอืมคนมืดเห็นปะ
เอ้าคนมืดแต่เก้า
คนมันมืดเห็นปะ
คนมันมืดแต่เก้าตู่กับสิบอกได้ไหนปั๊บกับบ่ขาวแล้วคนมืดแล้วเนาะ
ผิวสีแทนวะเนาะจึกเลย แทนที่จะขาววะเด้อ
บอก เอาเอาเอาช่างเอา ข่อยจะพึ่งเจ้าใช้ลมเด้อ ข่อยจะพึ่งเจ้าใช้ลมเด้อให้เจ้าคุยอันเนี้ยเด้อ คุยอันเนี้ยอยู่เตี้ย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยลมไม่บ่อยแล้วนะ
เนาะคือหนาวไว้แท้เนาะปีนี้
ใกล้จะได้ใส่เสื้อแขนยาวแหละไม่ได้ไว้ได้เนาะปะเตอะ
อ้าแต่เก่ายังว่า
มันก็เดือนสิบเอ็ดสิบสอง จงบ่ลูก
ปีใหม่ผู้ใดแต่เก่า
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หั่น
เอ้าตื่นแล้ว
ตัดผมลงหั่นเสริมสวยไอ้ครีม
เออเพิ่นสิเฮ็ดทางนี้บ่ร้านเสริมสวยแล้วนะ
เออสีคู่กันแน่ๆว่ะเห็นได้จ้ะ
จักสิเฮ็ดทางใดเพิ่นว่า
คู่กันกับร้านตัดผมพ่อเพิ่นน่ะติ
แม่ว่าเฮ็ดทางใดครีมเฮ็ดทางพี่ได้เพิ่นว่าได้มันเย็นดีเพิ่นว่า
ก็นานแล้วว่ะคำยามนาวก็อัดผม
อืม เอ้าเฮ้ย
เอายางมาขากไว้แหละ
เออเพิ่นว่าสิเฮ็ดแท็งน้ำเฮ็ดหม้องใด
ก็เฮ็ดทางนี้เนาะ
ก็คู่กับอันทางนี้เนาะ
ซะแท็งน้ำแม่นแล้ว
จักทางหน้าประเทศทางไหน
แทงน้ำน่ะยังบ่มีหม่องลงเด้อยังจักสิทางหลังพูดแดะตามเบิ่ง
บ่ เออ
สั่งเอาเสามาแล้วนะมาแล้วเมื่อเช้า
เออเพิ่นสั่งสาวมาไว้เฮ็ดแท็งน้ำให้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮ็
หัวเปียกหัวเปียก อืม
แทงน้ำ
ดนั่นบ่
หัวป้าก่อน
น่ะยัง
ร้านเสริมสวย
มาลองมาหัวป้าก่อนจ้ะ
ยังบ่ได้นั่น
ลองมาหัวป้าก่อนนะ
ยังบ่ได้แท่งมันได้แต่เสามัน
ให้แต่เช้า
ได้แต่เสามันแท่งมันยังบ่ได้ใช่
แหมได้แท่งมันก็มานำหลังนั่นเนาะนะ เนาะ
ต้องมีแท่งมีเข่าแล้วเหรอ
อ่า ก็ได้แต่เสามันเด้อปะลุงเด้อเอ้ามึงเนี่ยอันนี้นะ
เออ ใกล้แล้วใกล้สิได้เปิดเป็นทางการแล้วเนาะร้านเสริมสวยไอ้ครีมจอย
บางหยาเด้ ตกแรงตกควยพู้นแหล้วให้เพิ่น
ประมุนยังถามอยู่ทีมท่าผมแล้วบ่อยากไปเกาหัวน่าเราประมุนว่า
เฮียนไปนำ หายแท้ก็หายแล้วลงมาลองดูก่อนติ
ลงมาลองอัน
อามง่ายเคลื่อนไปเคลื่อนที่ไปหาเราแล้ว
แม่ค้าใหม่ดิ
หาเฮือนนะคุณบ่
โย่
ว่านะ
บริการถึงที่วะ
บริการถึงที่ได้บ่
รวดเร็วทันใจบริการถึงที่อ่ะ
โอ้ยเพิ่นรับตาที่จะได้เพิ่นลมเย็นพัดตาเพิ่นได้ฮะฮะ
พอดีแล้วหน้าหนาวพอดีนี่บ่ขี้คร้านอาบน้ำเนาะ
ครับผมก่อนดิ
มาให้ไอ้ครีมสระผมให้ หนาวอะบ่อยากสระ
ข่อยสิตุ้มเจ้าข่อยสิตุ้มเจ้าไว้เด้อเด้อ
<laughs>
ลมพัดหัวเจ้าได้ดอกล่ะ
บ่
ติ๊กกุ๊บ
มื้ออื่นทารัดไอติมเด้อ
ฟังนี่
มื้ออื่นทารัดไอติมอ้วนมาเด้อ
ไปลานได้ลานพุ่นแหละ
<laughs> ทารัดอยู่เฮือนแหน่เฮานั่นเนาะ
จะไปบ่ได้แล้วแกเราสิไปลานอยู่ลานพุ่นได้ไหนได้ไปน้ำไผ่ก็นี่ไปก็สิพาไปอันทางบาจารย์เพิ่นกาผู้สิไปรับกายังทันได้มาแต่เหนือซั่นติ
ไปบ่ได้แล้ว
โยขี่รถเมาประตูนั้นได้มาอัน
การ ผู้เก่าอะนะเนาะ
เมาอันนั้นเราว่าเอ้าไปบ้านนี่บ่ได้หาเราสิงงแล้ว
ผู้อันเพิ่นมารับไปมื้อเช้านี้แหละติ
อืม
นุ่งครบแก้มเจ้าบ่ลูก
โทรรับไปรับเอาเนาะโทรรับไปรับเอาอยู่ด่านเพิ่นแล้วก็
นุ่งครบแก้มเจ้าบ่อันนี้ไป
รับขนส่งคน
แก้มน้อยก็ยังครบลูกละ
ไปมาพี่น้องเอ้ย
อ่ะนอนแล้วเกาเกาอันแก้มให้เราหลุดนอนน่ะ
ป้าทาบิ๊กใช่ดีทาบัตรใช่กิน
ยุงครบบ่ยุงครบแก้มบ่ ไปฮอดแล้วบ่ละฮอดไสแล้วก็ ปะ
จักคนว่าฮอนมุกปมมันนั่นน่ะโทรมา
เติบ
เออ
บางนึง
เลยเนาะเราบอกมาเนาะ
กำลังฮอดมุกดาหารพี่น้องเอ้ย
ถามแล้วคนรอรถรอรถขึ้นนั่นเลย
ก็ไวอยู่เนาะ ไวอยู่ใดเพิ่นไปประมาณเก้าโมงบ่
แปดโมง
แปดโมง เพิ่นทักมาบอกป้าก็ประมาณ เก้าโมงสิบโมงเนาะ
ต้องเติบแล้วเราก็
เก้าโมงสิบโมงนี่แหละเพิ่นทักมาบอกป้าว่าฮอด
นี่เราขวบแล้วเราใจห้อนแล้ว
ฝั่งมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ้ย
เราใจห้อนแล้วพาไปน้ำเมียเราจ้ะนางเนาะ
เลย ย่านเมียเราเปลี่ยนใจติ
แต่อย่าเมียเราเปลี่ยนใจได้
<laughs> จักแล้วแล้วก็
แม่อยากได้กระต่ายคือดู
น่าจะ
เอ้าได้
เอ้า
ลุงซื้อกระต่ายมา
มาดิใช้
เราซื้อมาสองตัว
บ่
พร้อมนะตัวนึง
เอออยากมาลูก
อืมอยู่ใช้กระต่ายนะ
ว่าราชื่อมาสองตัว
ใช้กระต่ายนะ
เราซื้อมา
เต้บ้านชวนบ่ะบุญจะเป็นเต้บ้านชวน
<laughs>
เสียก็ได้
เอาเพิ่น เพิ่นน่ะฟังคลิปเด้
ใช่บ่ค่ะ
ว่าสิบอกเตอร์หั่นแหละ
อันนี้
ใช่หันหลังมาเด้อค่ะ
มวยน้ำให้น้ำกันเลย
อ๋อทางหน้าเต้
นมจุ้ยแท้ นมจุ้ยแท้แม่น้องจุ้ยกระดุย
<laughs> เต้ติ
อืม
กินได้กว่านมจุ้ยนะ
เต้บ้านสวนเอ้ยไอ้เต้
เตะวันสวน
เท่ามันบ่แม่นเต้บ้านสวนติ
กินข้าวไหม
เตะวันสวน
สบายดีป้าลุงดู
โดยสบายดี
เดี๋ยวเพิ่นว่าอันไอ้เต้สบายดีงามแท้ว่ะป้าลุงว่ะ
เดี๋ยวว่าอ่อนช่อยได้ว่ะ
อ่อนช่อยได้ไอ้เต้นี่
ยิงว่ะเป็นเพิ่งเป็นเพื่อนสาวอ่ะ
ไอเตอร์เป็นกระเทยวะ แม่นบ่
แต่จุกกระดุย
คนว่าว่าไอเตอร์เป็นกระเทยวะ
ทางได้ทางได้
น่ะไอ้ต้าน่ะคือจ้อยไอ้เต้น่ะคืออ้วนเพิ่นว่าพี่น้องไอ้
บ่แล้วเป็นผู้ชายใช่ลูก
กินเบิดแต่ที่
เต้กินหลาย
ไอเตอร์กินได้วะ
เตอเอาเบิดแล้วอันนี้จ้ะ
ไอเตอร์
เจะสิเก่ง
ขนาดขนาด
กินดีอยู่แซ่บ
มันนี่บ่
ไข่สองสาม
แม่สูก็ไปได้สูนี่ได้สู
ขนาดไข่สองสามหน่วยก็ยังมี
หาค่ายสองสามหน่วยไงบ่อิ่ม
มือใจ
ใจดิ
แล้วกินหลายบ่ย่านว่าบัดใหญ่มาอ้วนมุ้ยผู้สาวมากเลย
เออกินมันมาบ่
<laughs> จังแต่น้องน้องไปใช่ซะ
นั่นอีน้องน้ำหายมาบ่
บ่ลุงเอากระต่ายไว้ใช่นะไปเบิ่งปะ อยู่ไส
เราอยู่ข้างหน้านี่นะ
เพิ่นซื้อมาบ่
มันบ่ได้ง่ายปานใดสองตัว
เออไปไปเบิ่งปะพานางไปเบิ่งนะ ไปเบิ่งกระต่ายน้ำเพิ่นก่อนลุงซื้อมาบ่
ได้กระต่ายบ่บอกไอ้นางด้วยชื่อ
ใช้กระต่ายนะ
ใน
มาแต่ไสนะ
ชื่อ
อืม ใส่ก็บ่เห็น
มุดทอง
โอ้
ใส่ไอ้เตี้ย นางก็บ่เห็น
เฮ้ยตัวหนึ่งนะ
นั่นน่ะนะอยู่นี่น่ะ
เออน่ะตัวนี้ดีละ
นี่น่ะ
เออดี
เด้ทั้งพี่
ทางพุ่นมามันเหมือนแนบไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
ทั้งพี่นั่งน่ะ
หญ้าอีกแล้ววะ
เออนี่นะพี่น้องเห็นอยู่บ่
หญ้าอีกเลย
มันหาก็กิน
มืดเนาะ
มีอีกตัวหนึง
เนี่ย มีสองตัวผู้
ตัว
อืมตัวเท่าไรลุงอันนี้
ตัวเจ็ด
แพงบ่
ตัวเจ็ดสิบห้า
เออเจ็ดสิบห้าพัน อ่ะก็บ่แพงมาได้เนาะ
สองตัวหนึ่งแสนห้าแพง
บ่แพงปานใดประมาณร้อยหนึ่งบ่ลุงเจ็ดสิบเนาะ ร้อยหนึ่ง อืม
ร้อยเลย
กระต่าย
กระต่าย
สองตัวติ
สองตัวพี่ตัวนี้
อืม
นะ
ตัวนึงตัวพี่
จักเป็นตัวผู้ตัวแม่ยังไม่จัก
มาค้างไว้นี่บ่บ่หนีบ่นี่
ว่าและจิกอยู่นี่นะ
อายันว่าน่ะขึ้นถ้าตามพัวตามห้างคือสิได้แท้
มันขึ้นมันบ่ขึ้นดอกขึ้น
รอดออกก็ได้แล้วนี่น่ะ
น่าจะมันรอดได้มันรอด
เออน่ะฮูใหญ่นึง อืม
มันชื่อตัวใหญ่มาก
เอาตัวน้อย
สร้างซื้อมาเลี้ยงให้เจ้ากันเนาะเอาหยังให้มันกินนี่
นี่
<laughs>
ง่ายแล้ว
ผักบงผักเบ้งก็คือสิได้อยู่แล้วเนาะ
เออ
เออน่ะเฮือนเพิ่นก็มีผักบงอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ง่ายอยู่ดอกซะ
หญ้าผักบุ้ง
นั่นน่ะผักบงก็เต็มอยู่เด็ดไปให้มันกินไอ้ซิมยอดมันนี่ยังอ่อนๆนี่ อืมชื่อกระต่ายมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยลุงใหญ่
เข้า
ไอ้ตัวหนึงก็สีเดียวกันนะไอ้ซิม
เดียวกันนะ
เออ
เดียวกัน
หุ่นอยู่ในหุ่นพี่น้องเอ้ย
น้องซิมเนี่ยหมักเอง
กระต่ายที่สุดเลย
กระต่าย ไปเฮ็ด สู้ไปเฮ็ดบอลมันดีๆพูแค่ว่ามันรอดออก แค่มันรอดออกได้หูใหญ่ใช่ไหมน่ะ
จังหวัดจิกเมียนอยู่
วางเลยจ้ะหาตามใช้บ่ได้ได้บัดนี้ รอดออกนะ อืมมันแดดแท้ เปิดเพลงเบาคำบ่เปิดเพลงนี่ จัด <laughs> ย่างไว้ก่อน พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกบัดนี้ <laughs> มานอนอยู่ทางเฮือนป้าตื้อพี่เด้อจ้ะ ว่า อืมอยากนอนแล้วฮะ นี่ดำกระดืออยู่ มืดคืออยู่อันนี้บ่ลูก
อาบน้ำกับมิน
สาวมืดอาบน้ำก็เป็นตุ้ยคือเก่าไอ้เตอว่าบ่
แป้งให้หอมหอมกับมิน
<laughs> เอ้อเนาะ ลมเข้าอยู่ลมห่วยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลมเนาะ
คือสิหนาวไวปีนี้ นอนนะไหม
หน้าเบน
กล้องแม่ก็สิมันมืดเด้อบ่แม่นว่าลูกเจ้าของมืดเด้ <laughs> อ๋อมืดอยู่หักว่าเบิ่งน้ำกล้องข่อยยังมืดกว่าเก่าอะ
ใส่ว่าอันใส่โทรศัพท์
แล้ว นอนลูกลมเย็นจิจ่วยเนาะ อ่านว่าเตะ
มืดจังเลยกล่อง
ห่านไอ้นางว่าอยู่เบิ่งน้ำกล้องมืดเบิ่งตัวจริงก็มืดอยู่หักบ่มืดเท่าน้ำกล้อง
มาบ่งวัดมึงในลำคดี
เงาคือน้ำกล่องคืองาม
กล้องแม่มันรุ่นเก่าแล้วล่าสมัยเด้อเนาะนะ เฮ้ยสาวมืดแม่ นอนนอนนอนลมเย็นนี่ห้วยเฮือนปะเตอร์นี่
มัน
ด้วย
แม่แม่แม่เขาว่าธรรมดานะนอกนอกกับขาแม่บัดน้องเบิ่งกล่องลำพื้น
เอาซิมเลยก่อนนะ
ปะเตอร์สิไปทางใดเด้บัดนี้
สิลงเลาะบนเขาก่อนมาพ่อเกี่ยวหรือบ่ได้ไรคือเห็นเดียวลงไปคือสิ่งเดืองต้องหาเราก่อน อยู่เพื่อนถาป้าเด้อ
ทางใดทางใต้พุ่นบ่
ใช่ไหม
แม่ห้ามไปแล้วชิดเผาเนาะ
ทางฝั่งเถียงพุ่นนั่นเฮาเกี่ยวไว้แล้วเนาะ
เกี่ยวไว้แล้ว
คนเบิดแล้วเนาะ
เหลือแต่ถาปั้น
อืม ป้าว่าสิเพิ่นว่าสิลงไปปั้นใช่บ่
จ้าแม่ยันคนบ่ลงนั่นจ้ะ
ปั้นก็ รถยันว่าเข้าบ่ถึงดิ
มันไกลได้มันไกลทางรถแน่หาจักสิไปฮอดอยู่บ่ได้
เขาเพิ่นก็ยังเกี่ยวบ่เบิดเนาะ
เขามันเกี่ยวยังหลายอยู่
อืม
เออแม่อันเนี้ยอ่อน
ลงไปเบิ่งจังไหนเทื่อพ่อเกี่ยวแล้วมื้ออื่นอีกสองสามมื้อก็ ก็สิได้เกี่ยวแล้วเนาะซะ
ว่าแล้ว
แม่แม่ทางฝั่งเถียงกันนะปั้นเด้
ยัง
เลิกบ่เอามาปั้นอยู่
เอาไป
แน่
ปั้นงานปุ๊บ
แน่สามมื้อ เอาพ่อไปใช้พ่อนะ
พอมือ
พ่อเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยอืม
พอมือบ้าน
บ่ได้มาเนาะเมื่อคืนนี่ปกติเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา เมื่อวานนี่บ่ได้ให้มาเมื่อวานนี่เห็นว่า
ฝนมา
รถล่างว่ะรถล่างอันตราย
ต้องไปก็
การค้าน้ำเมืองน้ำมันอีกพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเนาะนางเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่มีเงิน ใช้ซอย
เนี่ย มึงนี่แม่
เอ้ยให้เพิ่นอยู่ซอยเวียกทางพ่อเพิ่นก่อนจักมื้อจักมาว่ะ
ขนาด ห่านห่านกินหา
ย่องบ่ครบแก้มนะหึ
กินหาพ่อ
ย่องบ่ครบแก้มนะอยู่เฮือนก็ยุ่งหลายหลาย ลงเมื่อไปเตอร์ใครแน่ใดบ่ค่อยมียุงแมงวันปานใด
มันคนบ่ได้อยู่เด้
อืม
ถ้าคนอยู่มันสิคือกัน
มานะ อ่ะหานอนเลย นอนก็อยากตื่นไวเลยเดี๋ยวนี้นะแต่เก่านอนเบิดมื้อเบิดเว้นนะแต่เก่า
ตื่นมาลูกเออละมือแล้ว
ตื่นไวเลย
ดีได้ยังซ้ำนี่นะ มันข่อยละอุ้มนั่งนอนเลยได้
<laughs> บ่
เปลี่ยน
ได้
ไอเตอร์บ่ไอต้าบ่ไอเตอร์
กัน
ดีได้ลมเย็นอุ่ยอ้วยกะ
บ่
ไอเตอร์บ่หรือไอต้าลืมแล้วมัน ไห้เด้มันนอนแบบว่านอนก็บ่นอนมันติดมือหั่นนะ
อืม นี่คือกันได้น่ะกำลังแล้วนี่ อุ้มกะ หายอันเศร้า
อืม
กลมลงกะหาย
เอาไว้
ติดมือแล้ว นี่ได้ลิ้นอยู่น่ะ
เอาไว้มันเบิดเลย
เอ้ย พออินเตอร์ ปืนกันมาพบมาพ้อกับน้องไอติมอีกแล้วว่าได้ฮะ
<laughs>
<laughs> นะ
มาฮอดบ่
เราสิมาฮอดจักโมงเด้มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นไปเพิ่นสิตีกลับเลยพี่น้องเอ้ยจักสิฮอดจักโมงแหละ
ว่าเด้เนาะ
ตอนนี้ก็ รถออกแล้วบ่เนาะป่าเนาะป่านนี้เนาะ
จังว่ายังมาโทรถามเบิ่งเพิ่น
เดี๋ยวจังโทรถามเบิ่งเลาเนาะ ยันว่ารถออกค่ำรถไปฮอดพุ่นก็ เช้าพู้นแหละ โทรถามลุงเด้อลุงเอ้ยขึ้นรถแล้วบ่ซะเด้อ
เห็นแล้วโทรมาหันหาก็ว่าฮอดมุกไปโรงเรียนแต่แรกก็ด้วย
เออ ไปนะแม่ไปแต่งตัวไปโรงเรียนไปเติกอะ น้องไปใช้สายตาไปใช่บ่
ไปนำเอ้ยครีมอยู่เฮือนน้ำเชิงพุ่นเด้
เออยังบ่มาบ่
ยังอยู่
เมื่อกี้เพิ่นอยู่พี่ได้ เพิ่นไป เฮือนน้องเชอริน ไอ้ตา
ไปแยกไปโรงเรียน
ไปเลยแม่หมู่ลังไปเลย ไปโรงเรียนกะ เป็นได้พอนะโทรหาอยู่บ่พอจอยนะ ปิดเน็ตนะบ่
เป็นงานบ่ค่อยว่างดอกตอนเว้นบ่ค่อยว่างพุ่นน่ะ
เอ
โทรมาอยู่มื้อน่ะ
อ
การงานก็ว่าพอเฮ็ดอยู่
อืม
พอเฮ็ดก็อดเอาแล้วว่าเพื่อพอ จุบหนี้จุบสินมา ฟังเบิ่ง
อดเอาฮอดปีใหม่หรือว่าสงกรานต์จั่งมาเนาะ
อดบ่ได้ฮอดสงกรานต์เขาบอกเพิ่นน่ะจักสิซ้ำใดแหละ
<laughs> เออ
เพิ่นก็ว่าอดเอาอยู่
บ่บ่ฮอดสงกรานต์ก็ปีใหม่นี่อีกเดือนสองเดือนนี่มาโลดลุงจ่อย
ปีใหม่ว่าอะไรกันเนาะหากันไปนี่
<laughs> เย้อวะคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแล้วเนาะ
อดเอาแล้วคิดฮอดลูกก็โทรมาว่ะ
อืม
เฮ็ดคิดเฮ็ดเวียกเมื่อยโดนคิดเห็นแต่หน้าลูกแล้วว่ะ
นั่นแหละ
คิดเห็นแต่หน้าลูกกับหน้าเมียเออใครล็อกว่ะ
<laughs>
คิดเอาแล้วว่ะเฮ็ดได้ว่ะ
เย้อ
งานก็หลายอยู่หากจะนายก็ดีเนาะครับยังเพิ่นว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเลยนี่
เออแม่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ธรรมดาอยู่งานหลายหักอันเจ้านายก็แบบว่าเพิ่นก็กันเองหั้นนะ
หาลุงแม่ฟังอยู่
ธรรมดา
มันก็ดีเพิ่นก็ช่วยเหลือเราติ
อืม
คันก็ยินอันแม่น้องมี่เพิ่นเว้าอยู่ได้ตอนนั้นก็ว่าเจ้านายก็ดีอยู่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานช่วงแม่น้องมี่เพิ่นลงไปตอนแรกเด้เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดงานก็
อืม
เพิ่นก็คิดเงินให้
จบแล้วเพิ่นเฮ็ดวันงานวันที่สิบลุงจอยเฮ็ดงานวันที่สิบหักฟังเบิ่งพุ่นน่ะทำได้พอสิฝากเงินมาให้นะคำเด้อเออบ่ได้ก็พอได้ซื้อกินกันฝากฝากก็ได้ว่ะ
อืม เออ อืม
บอกเพิ่น
เอาขอยบอกอยู่ลุงจอยต้องสิประหยัดอยู่ดอกว่ะ
ว่าแล้ว ได้ที่ใดพักไปเรื่อย แต่ทรายเตอร์ตอนยังน้อยนั่นรับไปกับพอได้ใช้อยู่
อืม
รับไปตะกี้กะ จะได้จักเดือนไหนได้บ่สี่ห้าเดือนเพิ่นลงไปบางหนึงตะกี้นะ
อืม
ตอนช่วงไอ้เตอร์ยังน้อยนะ
ก็ได้ฝากมาให้ใช้อยู่ติ
อืมพอได้อยู่พอได้ใช้จ่ายหาบ่พอสิได้จุบนี้จุบจิน
โอ้พอได้ใช้อยู่ใช้กินแต่ละมื้อไปซื้อแล้วเนาะ
ปัญหาน้ำบ้านเฮาก็จักสิหาได้ใดพี่น้องเอ้ย
เออ
หาอยู่ก็ได้แต่พอซื้ออยู่ซื้อกินพอได้ซื้อให้ลูกให้เต้ากินบัดมันบ่มีเก็บหั้นนะ
แม่น
นี่ก็อยากมาหามาใส่ใส่สินแต่เอาเงินยืมเงินน้ำน้องน้ำนุ่งแต่มุงหลังคาพุ่นแหละเพิ่นก็ว่าว่าบ่ให้ผ้าใส่ดอกบ่ให้ผ้าแทนหางเฮาก็เฮ็ดได้
เฮาก็ใจฮ้อนใจเองเฮานี่ได้
แม่น
ถ้าว่าเป็นหนี้เป็นสินหมู่ข่อยคือกันนะคืออยากฟ้าวใช้ให้มันแล้วมันทั่ว
มีก็เฮ็ดได้จ้ะ
แม่นอยู่
กับยืมลงหั่นแหละทำไรแท้กับจุบนี่เด้อค่ายืมลงกับค่ายืมเงินน้องตะกี้พุ่นแล้วว่ะบอกเพิ่น
อืม
มันสิได้ซำไหนแหละทางเบิ่ง
อดเอาเนาะน้องเนาะ
ว่า
อดเอาเด้อบอกลุงจอยอดเอาเด้อ
เพิ่นเอาเนาะ
น้องกาแฟได้ลุงจอยซื้อให้นะ
น้องกาแฟได้เพิ่นนะ
เออน้องกาแฟได้นะสีพีเอ็นผิวสีกาแฟครับ
แม่แม่น้อง
กาแฟเด้อนะบอกตอนนั้น
เออ
น้องกาแฟไงมากินกาแฟเนี่ย
ลุงจอยซื้อให้เจ้ากาแฟได้ลูก
เอาบ่
<laughs> มักบ่ พ่อน้องมักกินกาแฟเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อน้องอินเตอร์มากินกาแฟได้ซื้อแล้วซื้อกาแฟป่ะ กินกาแฟเช้าเที่ยงเย็นวะพ่อก็ได้ เนาะก่อนสินอนอีกก็กินอีกกาแฟก็ได้ บ่นะ เอ้ยโหแท้อันนี้บ่ให้นี่ บ่ โหแท้อันนี้บ่ให้นี่ ฮ้อนบ่บ่ฮ้อนดอกลมเย็นจะช่วยอยู่น่ะลมพัดเข้ามาอยู่ จังหน่อยจังขึ้นเนาะจังหน่อยจังมาเฮือนเนาะ ลงมาทางเฮือนป้าก่อน ดิน
ดินก้อนอันนี้ดินอยู่
จังหน่อยจังเมื่อค่ำก่อนจังหน่อยเนาะ
นี่ได้อยู่
อืม
เปิดมือให้ป้าลูกมือจ้ะ
บ่ได้บ่ได้เห็นนะนะ บ่ได้เห็นนะ เอ้ย มืดแต่ใดพี่น้องเอ้ย คนนี่ มืดแต่ใดน่ะเอ้ยสิหายได้สิหายได้ เอ้ยสิหายบ่ซั่น อ่าลาป้าลุงก่อนได้ไหม ลาป้าลุงก่อนก่อนสิหายนะ
ให้ได้
<laughs> อยากหายแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมให้กินนมกินนี่บ่ ให้กินลายลายนมน่ะเอะออกได้เลยนะ บ่ อ่าจ้าพี่น้องเอ้ยลาป้าลุงเนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าอย่าเฮ็ดหน้าจังซั่นกลัวลูก
ให้ให้ได้ลูกแก
<laughs> สิหายแล้วพี่น้องเอ้ย รับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเอาลูกกินนมอีกก่อนพี่น้องเอ้ยหายแล้ว <laughs> แล้วคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว <laughs> เอ้ย จ้าจ้าเว้ย เว้ย เฮ้ย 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 เออ เออ สบายเด้อป้าลุงเด้อ สบายดีสรุป
ไปดีไปดี
อืม เฮ้ย ฟังแล้วบัดนี้ ฟังแล้วบัดนี้ <laughs>